สาธุ
สมหมาย
สมหมายมีแก้ว สมหมายมีแก้วนะครับคุณผู้ชมเดินทางมาแก้บนที่ซันตาเซหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่าน สมหมาย ไหทองคำครับผมหรือว่าสมหมายใหญ่ไหทองคำครับผม บัดนี้ ปานอีกาลงมักหงฟ้าปานมาวัดมีสิทธิ์แค่เฮาเครื่องบิน ลงมักสาวครูวาสนากระจบสิ้นอายมันคนติดดินบุญผาลาบ่สมเจ้าลา คำเอ๋ย กะหูอยู่ว่าอีกาบ่ควรคู่กับฝูงหง ถึงใจประสงค์หัก ไผก็ว่าบ่ฮู้จักเจียมโต บ่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา เจ้าของมหาวัดคงบ่มีสิทธิ์ครอบครองดอกฟ้าจังเจ้า วาสนามาวัดต่ำต้อย ด้อยค่าบ่สมควรคู่ กะพ่อหูโตอยู่ว่าสาวครูเขาคงบ่สนไอ้มันคนจนบ่มีรถก็รู้ เพื่อนที่อยู่ก็ปานเพิ่งมาแงนจนปัญญาแล้วละสิได้เจ้าเป็นแฟนย่างควงแขนกัน มาวัดก็คือมาวัดอยู่วันยังคำ ชาติที่แล้วคงทำบุญมาบ่ซ้ำเจ้า ลาเอ้ยก็เลยได้แค่หักฝ่ายเดียวบ่มีสิทธิ์ห่วมเฮียงเคียงหมอนอย่างมากก็ได้แค่เฮาหอนมีสิทธิ์แค่เฮาเครื่องบิน วาสนามาว่าต่ำต้อย ด้อยค่าบ่สมควรคู่ กะพ่อหูโตอยู่ว่าสาวครูเขาคงบ่สนอ้ายมันคนจนบ่มีรถก็รู้ เฮือนที่อยู่ก็ปานเพิ่งมาแงนจนปัญญาแล้วละสิได้เจ้าเป็นแฟนย่างควงแขนกัน หมาวัดก็คือหมาวัดอยู่วันยังคำ ชาติที่แล้วคงทำบุญมาบ่ซ้ำเจ้า ลาเอ้ยก็เลยได้แค่หักฝ่ายเดียวบ่มีสิทธิ์หัวเพียงเคียงหมอนอย่างมากก็ได้แค่เฮาหอนมีสิทธิ์แค่เฮาเครื่องบินอย่างมากก็ได้แค่เฮาหอน มีสิทธิ์แค่เฮาเครื่องบิน
นี่เด้อเลขบ่
นี่เด้อเลขนี่เด้อเลขครับมาเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ ที่จุดธูปได้อืม
ที่ที่ที่จุดทูปได้เมื่อเช้าครับผม
บ่มื้อนี้มาจะได้ก็มาเฮ็ดหยังก็มื้อนี้
มื้อนี้ครับพอดีอ่ะมามาเยี่ยมพ่อครับเอาเอารถมาเฮเฮ็ดต่อทะเบียนให้เพิ่นครับรถไอ้ไอ้ไอ้ขายข้าว
อ๋อ
<laughs> รับจ้างครับผมแม่รับจ้างคือว่าขายขายเอาข้าวเปลือกไปขายครับผม
บ่ บ่แล้วก็มาแก้บนพร้อมบ่
<laughs> พก มาแก้บนพร้อมครับผมพอดีไอ้รถสิ้นไอ้ทะเบียนพอดีครับผมเลยมาแก้บนผมเลยพาพ่อไปทำบุญนะครับเลยพาไปนำ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวมาแก้มาแก้บนเรื่องอีหยังน้อ
มาแก้บนเรื่องที่ว่าเออนักร้องดังสมหมายวันตอนนี้เราก็เข้าค่ายไหทองคำแล้วเราก็จะมาแก้บนว่าโอเคเราเป็นนักร้องเต็มตัวเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วตอนนี้
ได้ ได้อยู่สังกัดไหทองคำ
ศิลปินเต็มตัว
ตอนนี้อยู่สังกัดไหทองคำ
อ๋อ
อ๋อครับ
ถ้าติดต่อการติดต่องานก็ติดต่ออาจารย์ปากจักรชัยได้ครับผมหรือว่า
ไหทองคำเรคคอร์ดเนาะ
ครับ
สมหมายมีแก้วได้ที่ช่องเมืองช้างชาแนลได้ครับผม
ครับ โอ้มื้อนี้มาได้เสี่ยงเลข
ติด ติดติดตามได้สองช่องทางครับผม
ได้เลขได้เบอร์พร้อมเนาะ
ได้หวยได้เบอร์นะครับถ้าถ้าใครมาเส้นนี้ครับอ่าสีขอรัตนบุรีกมที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเด้อ
ครับ
มาไหว้ศาลตาเซได้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะครับผมมาขอโชคมาขอลาภได้นะครับผมอย่าลืมครับตรงนี้ ที่นี่ที่เดียว ที่เป็นจุดเหนียวแน่นของคนแถวนี้ครับและทั่วๆไป
นี่
ทุกๆคนนะครับผม
ครับ
คนของสุรินทร์คนของทั่วไปครับผมที่นี่จุดเหนียวแน่น
ครับ